เวลานั่งสมาธิแล้วเห็นผี ตอนนี้เรามาพูดกันเรื่องนี้ โยมที่กำลังชมใน YouTube โยมที่กำลังชมในเพจ Facebook นั้นเนี่ยสามารถพิมพ์ลงไปในคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น อธิบายรายละเอียดหรือกล่าวคำว่าสาธุซึ่งเป็นคำพูดของสายบุญสายธรรมได้นะคุณโยมนะ สาธุอนุโมทนา แล้วก็ทักทายกันได้เลยหลวงพ่อเห็นทุกคอมเมนต์ที่โยมพิมพ์ลงมาเห็นทั้งหมดเลย แต่ว่าขออนุญาตไม่ได้อ่านคอมเมนต์ให้ฟังขอพูดธรรมะก่อน เพราะว่าบางทีเวลาหลวงพ่อให้ธรรมะไปเนี่ย หลวงพ่ออ่านคอมเมนต์ไปด้วยหลวงพ่อก็ตอบคอมเมนต์โยมไปด้วยธรรมะเราก็จะไม่จบ <laughs> ธรรมะเราก็จะไม่จบ ก็จะไปต่อได้ยากฉะนั้นแล้วเราเอาแต่พอสมควรที่งดงามพอดีเนาะนั่งสมาธิแล้วเห็นผี เคยไหมโยม หลวงพ่อเคยไหมเจ้าคะหลวงพ่อเคย หลวงพ่อเคยนะ นั่งสมาธิแล้ว สะดุ้งตื่นเลยอ่ะคำว่าสะดุ้งตื่นมาถึงกำลังนั่งหลับ <laughs> สะดุ้งเลยลุกเลยตื่นเลยตื่นจากสมาธิเลย นั่งสมาธิแล้วเห็นผี อาจจะเห็นเป็นเด็กวิ่งรอบๆตัวเราอ่าเห็นเป็นคนเฒ่าคนแก่ ยืนอยู่ไกลๆแล้วก็กวักมือเรียกเราก็มี <coughs> หรือนั่งสมาธิแล้วก็เห็นผีผีแบบเหมือนในหนังเลยอะลูกตาถลนออกมาก็มีนะเคยนั่งสมาธิเจอ แต่ถามว่าเป็นไรไหมถ้าเรานั่งสมาธิที่นั่งสมาธิที่ได้สมาธิจริงๆนั่งสมาธิด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆไม่ได้แอบแฝงอย่างอื่น เราก็ไม่ต้องกลัวเพราะเขาทำอะไรเราไม่ได้ และถ้าเรานั่งสมาธิที่ได้สมาธิจริงๆนะจิตของเรามันแน่นิ่ง มันเป็นหนึ่งมันเป็นอารมณ์เดียวมันไม่มีความโลภมันไม่มีความโกรธมันไม่มีความหลง มันไม่มีความกลัวมันไม่มีความอะไรเลยนะมันมีแต่ความแกล้วกล้านะแกล้วกล้าถ้านั่งสมาธิแล้วเนี่ยแม้แต่ช้างเนี่ยท่านเดินมาใกล้เราก็ไม่กลัว แม้แต่เสือหรืออะไรมาเราก็ไม่กลัวถ้านั่งสมาธิเป็นหนึ่งแล้วอ่ะภัยอันตรายที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ก็ดี จากอมนุษย์ก็ดี จากภัยธรรมชาติต่างๆก็ดีเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวเห็นไหมเหมือนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณทรงนั่งสมาธิเนี่ยบำเพ็ญเพียรอย่างแน่วแน่เนี่ยปรากฏว่าพญามารทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยบันดลบันดาลให้ ฝนตกฟ้าร้องพญามารทั้งหลายทั้งปวงทำให้น้ำท่วม องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้พระองค์นั้นเนี่ย ลำบากต่อการที่จะนั่งบำเพ็ญเพียร ภาวนาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ มานพชื่อว่ามุจลินก็แปลงเป็นองค์พญานาคชื่อว่าพญานาคมุจลิน ขนด ให้กับพระองค์แล้วก็แผ่พังพานเพื่อเป็นร่มเป็นกำบัง เหล่าฝนทั้งหลายทั้งปวงที่ตกลงมาเป็นพายุแล้วก็ขนดให้พระองค์นั้นเนี่ย ขึ้นอยู่เหนือเหนือน้ำ นะไม่ให้น้ำท่วมไม่ให้เป็นอันตราย ต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นไหม นั่งสมาธิพระองค์มีอารมณ์เป็นหนึ่งมีใจเป็นหนึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทรงมีจิตใจพระองค์มีจิตใจที่แน่วแน่พระองค์ก็ไม่แกล้วกล้าต่อพญามารแกล้วกล้าต่อภัยอันตรายธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวงเพราะ เมื่อการการปฏิบัติธรรมอย่างแน่วแน่สมาธิอย่างแน่วแน่ก็ย่อมมี บุญบารมีที่จะทำให้บางสิ่งบางอย่าง มาช่วยเหลือ นะเป็นเป็นพุทธบารมีนะคุณโยมนะ เห็นไหมล่ะเมื่อเรานั่งสมาธิแล้วเราเจอผี นั่งสมาธิแล้วเห็นผีปุ๊บแล้วก็สะดุ้ง สะดุ้งอาจจะหวาดกลัวหรือกลัวแล้วก็ไม่นั่งสมาธิต่อจริงๆเราต้องนั่งสมาธิต่อไป อาอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขามา ขอส่วนบุญเราก็ได้ ทำสมาธิแล้วเห็นผีเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ทำสมาธิแล้วเห็นผีเป็นเรื่องจริงหรือไม่อ่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง การนั่งสมาธิ เรามีจุดประสงค์นั่ง เพื่อให้เห็นสิ่งลี้ลับ นั่งเพื่อให้เห็นหวย นั่งเพื่อให้อยากรวยหรือนั่งเพื่ออะไร จริงๆการนั่งสมาธิมีจุดประสงค์สองคือสมถะและวิปัสสนา หนึ่งสมถะนั่งเพื่อให้จิตนั้นสงบสองวิปัสสนานั่งเพื่อให้จิตรู้แจ้งสามารถแก้ปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นโยมนั่งสมาธิเพื่ออะไร ก่อนอื่นก่อนอื่นเลยนะที่เราจะไปต่อในเรื่อง นั่งสมาธิแล้วเห็นผีจริงหรือไม่ แล้วใครได้เห็นบ้างแก้ยังไงเป็นยังไงเนี่ย ก็เชิญชวนร่วมบุญเป็นเจ้าภาพติดกัณฑ์เทศบูชาธรรมตามนี้เลยนะโยมนะ หก หก สอง หก เจ็ด ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด หมายเลขบัญชีธนาคารของหลวงพ่อหลวงพ่อพระมหาเทพหลวงพ่อมหานรินทร์เทพนี่แหละ ก็เป็นธนาคารกรุงไทย สาขาอำเภอละหานทราย หก หก สอง หก เจ็ด ศูนย์ สองสองเก้าเจ็ด สามารถร่วมบุญติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมผ่านระบบออนไลน์นะ อานิสงส์ของการร่วมบุญเป็นเจ้าภาพบูชากัณฑ์เทศน์บูชาธรรมหรือติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมจะทำให้เราเป็นคนหูแจ้งตาใสสว่างไสวเดินทางไปในทิศทางใดเจอแต่กัลยาณมิตรเจอแต่คนดีไม่เจอทางตันนะเจอแต่ทางออกบอกทางบุญเห็นแต่สิ่งที่ดีงามแล้วก็ปรารถนาความร่ำรวยมั่งมีจากบังเกิดสิ่งนั้นให้กับเรา ทำให้เป็นผู้ฉลาดแก้วกล้านี่คืออานิสงส์ของการติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมนะคุณโยมนะสามารถร่วมบุญผ่านเลขบัญชีนี้ได้เลยหลวงพ่อขึ้นให้แล้วนี่ แล้วก็อย่าลืมนะ เวลาเราชมเราดูไปเราก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกดไลค์กดนิ้วโป้งกดแชร์ออกไป เพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปที่เราได้เจอได้เจอกันในทุกทุกวันนะคุณโยมนะ ผีมีจริงไหม <laughs> เออ อุปสรรคต่อการเจริญภาวนาอย่างหนึ่งของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยเกิดความหวาดกลัวความหวาดกลัวเป็นอุปสรรคต่อการภาวนา พอเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวไม่ไปต่อหรือหยุดหรือวิ่งกลับบ้านไปเลย หรือหยุดทำสมาธิไปเลย นะ เราเราเราลองมาพิจารณาว่าเรื่องของผีนี่ที่มาหลอกหลอนคนทำสมาธิเพราะอะไรแล้วผีมีจริงหรือไม่ในพุทธศาสนาเล่าเรื่องผีไว้อย่างไรโยม ใครเคยเห็นผีบ้าง พิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะ พิมพ์ลงมาเลย พิมพ์ลงมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆใน ห้องธรรมะของเราได้ฟังกันได้ดูกัน ใครเคยเห็นผีบ้างผีเป็นยังไงมายังไง <laughs> ในพระพุทธศาสนาเราพูดถึงเรื่องผีเอาไว้อย่างนี้ ผีจัดอยู่ในประเภทอีกภพภูมิหนึ่ง ของอมนุษย์ ผีแน่นอนไม่ใช่มนุษย์เพราะฉะนั้นอยู่ในภพภูมิอมนุษย์ที่เรียกว่าโอปปาติกะ เราจะพูดกันว่าโอปปาติกะเป็นศัพท์ที่หมายถึง ผี คือโอปปาติกะ ภพภูมิของสัตว์โลกที่ผุดขึ้นในทันทีโดยไม่ต้องอาศัยครรภ์ของบิดามารดา มีกายที่ละเอียดเกิดขึ้นตามบุญและกรรมที่เคยทำมาเช่นนะ อมนุษย์นะโอปปาติกะนะ คือไม่ได้เกิดจากไข่ไม่ได้เกิดในครรภ์ ผุดขึ้นมาทันทีเรียกว่าโอปปาติกะ ภพซึ่งเขาจะอยู่ในภพภูมิเดียวกันกับมนุษย์ มีเทวดามีเปรตอสุรกายเป็นต้น แล้วก็มีคลื่นความถี่ที่ละเอียดกว่า ละเอียดกว่ามนุษย์ เปรียบเสมือนคลื่นวิทยุโทรทัศน์ที่อยู่รอบตัวเราแต่เราจะไม่สามารถรับรู้ได้เลยถ้าไม่มี การฝึก จิตที่พิเศษขึ้นที่สามารถจูนคลื่นของภพภูมิเหล่านี้ได้ จิตของมนุษย์ ปกติแล้วหยาบและฟุ้งซ่าน ไม่สามารถจูนไปรับรู้เรื่องภพภูมิอื่นได้อย่างแน่นอน ถ้าจิตมนุษย์มีความโลภความโกรธความหลงเสียแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าจิตหยาบๆเนี่ย ไม่สามารถไปเจอ สิ่งเหล่านี้ได้ เพราะมันละเอียดมาก ภพภูมิที่ว่าด้วยโอปปาติกะหรือผีนี่นะ จิตของผู้ปฏิบัติ ธรรมหรือผู้มีสมาธิ เขาจะมีความสงบตั้งมั่นในระดับหนึ่ง เรียกว่าอุปจารสมาธิขึ้นไป ซึ่งจิตนั้นจะมีพลังที่ละเอียดที่มากขึ้น เปรียบเสมือนการปรับจูนคลื่นความถี่ให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น จึงเป็นไปได้ที่จิตของโยมเหล่านั้นจะไปรับรู้หรือไปเห็นสภาวะภพภูมิอื่นโดยไม่ได้ตั้งใจที่อยู่ใกล้เคียงกับเราซึ่ง เรียกภาวะนี้ว่าการเกิดทิพจักษุ หรือมีตาทิพย์อย่างอ่อนๆ หรือมีตาทิพย์อย่างอ่อนๆหรือทิพจักษุทำให้สามารถมองเห็นภพภูมิที่อยู่ข้างๆ ที่มีความถี่อันละเอียดนั้นได้ ซึ่งมันมีสิทธิ์ที่จะเจอได้กับทุกๆคนอย่างแน่นอนถ้านั่งสมาธิไปมากๆ จนจิตใจเราเนี่ย พ้นจากความโลภความโกรธความหลงจิตใจละเอียดอ่อนมากๆซึ่งจะสามารถสัมผัสสิ่งเหล่านี้ได้เรียกว่าทิพจักษุหรือมีตาทิพย์ ถามว่า ในกรณีที่นั่งสมาธิไปจนพ้นจากความโลภความโกรธความหลงกิเลสอย่างหยาบจิตที่หยาบหยาบมันเริ่มละเอียดละเอียดละเอียดแล้วสามารถมองเห็นภพภูมิข้างๆเราได้เนี่ยมองเห็นผีเนี่ย ถามว่า ถ้าเราเห็นผี ดีหรือไม่ดี เป็นบุญหรือเป็นบาป เคยคิดไหม คนเห็นผีเป็นคนมีบุญอ่ะเคยได้ยินไหม คนเห็นผีน่ะไม่ดีเลยนะ เขาจะมาอาฆาตมาทำลายเราอ่ะ คนเห็นผีนี่ถือว่าดีเขามาขอส่วนบุญแสดงว่าเรามีบุญ อ่ะได้ยินคำพูดนี้ไหม ใครเคยได้ยินบ้างพิมพ์มาพิมพ์มาลงในคอมเมนต์เลย ฉะนั้นการที่เห็นสิ่งเหล่านี้ โอปปาติกะ เปรตนรกอสุรกายเหล่านี้ ไม่ใช่เรื่องดีหรือร้าย ดีก็ไม่ใช่ ร้ายก็ไม่ใช่ เอาเป็นว่าเป็นกลางๆ เอาเป็นว่าการเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นผลพลอยได้ หรือเป็นอาการข้างเคียงจากการนั่งสมาธิแล้วจิตดิ่งสงบลงไป แล้วมีสภาวะจิตที่ละเอียด ที่มีความถี่ที่ละเอียดที่สามารถมองเห็นเขาได้ และ และครูบาอาจารย์ก็จะสอนในเรื่องการนั่งสมาธิเอาไว้ว่า เวลานั่งสมาธิให้ระวังสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นคือ บางคนนั่งสมาธิแล้วเห็นภาพที่น่ากลัว เห็นเปรต เห็นอสุรกาย เห็นผี เกิดความกลัวขึ้น ความกลัวอย่างทันทีอย่างรุนแรง ไม่อาจจะสามารถควบคุมได้ เป็นความกลัวที่ทำให้ตกใจจนสมาธิแตก เสียกำลังใจ และบางคนเป็นบ้า และบางคนเป็นวิกลจริตไปเลยนะ แล้วบางคนก็ไม่กล้าปฏิบัติอีกต่อไป ด้วยความรู้สึกว่า ฉันเห็นผี ฉันกลัวเหลือเกิน สิ่งที่ฉันเห็น ฉันแหมไม่น่าเห็นเลยอะไรเงี้ย ก็จะมีคำพูดไปต่างๆนานา ซึ่ง ซึ่งคนปฏิบัติธรรม คนนั่งสมาธิต้องมีครูบาอาจารย์คอยปรึกษา ท่านจึงไม่ให้เรานั่งสมาธิมากๆคนเดียว ถ้าเราเก่งหรือแก่กล้าพอนี่ นั่งเลย ถ้าสิ่งเหล่านี้มากระทบหรือเห็นผีเปรตอสุรกายมาหลอกหลอนหรือเราเราเจอเราเจอเนี่ย ถ้าครูบาอาจารย์เคยสอนมาว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เราเรียนกับครูบาอาจารย์มาแล้วเราไม่ต้องกลัวเรานั่งไปเลยนั่งคนเดียวก็นั่งได้ เพราะนั้นพื้นฐานของคนนี่บางคนเป็นคนขี้กลัว เจอเจอผีมาแลบลิ้นเห็นเปรตนรกอสุรกายในขณะที่นั่งสมาธิภาพที่น่ากลัวอาจจะทำให้เขามีจิตแตก จิตกระเจิดกระเจิงได้ ต้องต้องต้องไม่กลัวนะอย่าหวาดกลัวนะ สอง บางคนเกิดความหลงและความยึดติด เคยได้ยินไหม ผมนั่งสมาธิไปแล้วฉันนั่งสมาธิไปแล้วฉันเห็นเทวดาฉันเห็นเปรตอสุรกายแล้วก็เหมือนกับว่าฉันไปเห็นนรกสวรรค์นี่นู่นนั่นก็จะมีคนเอามาพูด เห็นเทวดาเห็นวิมานที่สวยงาม แล้วก็เกิดความพึงพอใจหรือติดใจอยากเห็นอีกจนกลายเป็น จนกลายเป็นแบบ การปฏิบัติของโยมมันไม่ปฏิบัติเพื่อให้เกิดการรู้แจ้งมันไม่ใช่จุดประสงค์การนั่งสมาธิให้เกิดความสงบจนรู้แจ้งอ่ะ มันเป็นการนั่งสมาธิเพื่ออยากได้หวยนั่งสมาธิอยากรวยนั่งสมาธิอยากเห็นเทวดานั่งสมาธิอยากเห็นเปรตอสุรกายผีเพื่อที่จะได้ถามเลขถามหวย <laughs> นั่งสมาธิเพื่อหวังผลจากการที่เห็นในสิ่งเหล่านี้จนกลายเป็นความหลงและความติด อันนี้ไม่ควรทำอย่าทำอย่าเป็นแบบนี้หาครูบาอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญและปรึกษา สาม สิ่งที่ตามมาของคนที่นั่งสมาธิแล้วเห็นสิ่งแปลกๆเหล่านี้เนี่ย คือคนที่สำคัญตน บางคนเกิดความสำคัญตนผิด คิดว่าตัวเองมีฤทธิ์ คิดว่าตัวเองตาทิพย์คิดว่าตัวเองมีจักษุทิพย์มีทิพจักษุมี ตาที่พิเศษกว่าคนอื่นคิดว่าตัวเองเป็นคนพิเศษที่สามารถเข้าทรงนั่งทรงนี่นู่นนั่นเข้ามาแล้วเกิดเป็นการโอ้อวดยกตัวเองขึ้น กลายเป็นมานะทิฏฐิ ซึ่งเป็นกิเลสที่น่ากลัวมากมานะทิฏฐิความถือตัว แล้วความสำคัญตนผิดเช่นนี้จะเป็นสิ่งที่ขัดขวางขวางกั้นความเจริญในการปฏิบัติธรรม จะไม่ถึงธรรมจริงๆองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงสอนให้เราเจริญสมาธิ เจริญสมาธิไม่ใช่เจริญไปเพื่อเห็นผีหรือเทวดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเพื่อ ให้เรามีจิตที่สงบและให้มีจิตที่ตั้งมั่นเป็นเครื่องมือในการเจริญปัญญา แล้ว ได้วิปัสสนา เป้าหมายสูงสุดคือการหันกลับมาเห็นอะไร ไม่ต้องอยากเห็นสิ่งเหล่านั้นมันเป็นภาพลวงตา ให้หันกลับมาเห็นตัวเราเองคือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังความไม่เที่ยงทุกขังความเป็นทุกข์อนัตตามิใช่ตัวตน อันนี้ควรจะเห็น อย่าไปอยากเห็นสิ่งเหล่านั้น อย่าไปอยากเห็นสิ่งเหล่านั้น ข้อปฏิบัติ สิ่งที่ควร จะต้องทำเวลานั่งสมาธิเพื่อป้องกันความกลัว เพื่อป้องกันหลงตัวเองเพื่อเป็นการไปยึดติดกับการนั่งสมาธิแล้วเห็นสิ่งเห็นผีเห็นเทวดา สิ่งสำคัญวิธีการปฏิบัติคืออะไรเพื่อป้องกันไม่ให้เราไปติดไปหลง ไปยึดติดไปถือตัวในสิ่งเหล่านั้นคืออะไรรู้ไหมหนึ่ง ตั้งสติให้มั่นคง ไม่ว่าจะเห็นผีสางนางไม้หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้รู้ว่าสักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่ารู้ อย่าปรุงแต่งต่อไปข้ามไปต่อนั่งต่อ สอง กลับมาอยู่กับกรรมฐานหลักๆคือให้ดึงสติตัวเองกลับมาอยู่กับลมหายใจ วิธีการกลับมาอยู่กับลมหายใจภาวนาอะไรกลับไปภาวนาอย่างนั้น พุทโธก็พุทโธต่อบริกรรมไป อย่าไปสนใจภาพที่เห็นจะเป็นผีหรือเทวดาก็ตาม อย่างต่อไป ให้เจริญเมตตาไปยังสรรพสัตว์ พวกเขาคือเพื่อนร่วมทุกข์ในวัฏสงสารซึ่งวันใดวันหนึ่งเราก็ต้องไปเป็นผีเหมือนเขา แผ่เมตตาไปเลย สุดท้ายนะอย่าทิ้งครูบาอาจารย์ หลายคนที่คิดว่าตัวเองเก่งนั่งสมาธิเก่งปฏิบัติธรรมเก่งแล้วสุดท้ายตัวเอง ทิ้งครูบาอาจารย์ ทิ้งครูบาอาจารย์ ไม่อยากเจอครูบาอาจารย์ละคิดว่าตัวเองเก่งอย่าเป็นอย่างนั้น เพราะเมื่อเราประสบภาวะเหล่านี้บ่อยครั้งแสดงว่าเราผิดปกติการได้เห็นผีเห็นเทวดานี่นู่นนั่นอยู่เดิมๆซ้ำๆไม่ไปไหนสักที ปรึกษาครูบาอาจารย์ อาจารย์หรือผู้ปฏิบัติที่มีประสบการณ์จะ ให้คำแนะนำเราได้การปฏิบัติสมาธิ ทำให้รับรับรู้ภพภูมิข้างๆด้วยจิตที่ละเอียดของเรามันไม่ผิด แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างทางซึ่งเรายังไม่ไปสุดทาง เราเห็นผีสางนางไม้เทวดาแล้วก็ยึดติดอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไม่ไปต่อการเห็นผีไม่ได้ทำให้เราพ้นทุกข์เห็นเทวดาก็ไม่ได้ทำให้เราพ้นทุกข์ การเห็นกิเลสต่างหาก เห็นกิเลสในตนเห็นกิเลสในใจตนต่างหาก จึงจะเป็นการเห็นที่นำไปสู่ภาวะแห่งการพ้นทุกข์ที่แท้จริงนะคุณโยมนะนี่คือสิ่งที่ฝากเอาไว้และเป็นสิ่งที่เพิ่มเติมเสริมบุญบารมีและเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเลย อย่าลืมกด ไลค์ให้ด้วยนะคุณโยมนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดธรรมะต่างๆที่เรานำเสนอผ่านตรงนี้ให้กับญาติโยมไป และ เมื่อเราฟังเทศน์ฟังธรรมธรรมะเป็นสิ่งที่เยียวยาใจเป็นสิ่งที่ฮีลใจทำให้เราเป็นคนหูแจ้งตาใส อานิสงส์ของการทำบุญติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมหลวงพ่อได้เทศน์หลวงพ่อได้ให้ธรรมะสิ่งที่พูดออกไปนี้สร้างประโยชน์ความรู้กับเราเกิดขึ้นเรานำไปพูดต่อแสดงต่อถ้าเรานำไปพูดให้กับคนอื่นเราก็ได้บุญจากการที่เราได้แนะนำได้ให้ธรรมะ คนก็จะได้กลัวบาปกรรมแล้วก็ไม่กล้าทำความชั่วนะคุณโยมนะ โยมสามารถร่วมบุญเพื่อเป็นอานิสงส์ของการติดกัณฑ์เทศบูชาธรรมเป็นอานิสงส์ทำให้เราหูแจ้งตาใสเดินทางไปในทิศทางใดเจอแต่คนที่เป็นบุญเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีงามไม่เจอทางตัน รู้ทางออกบอกทางบุญ เจอทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่ดีงาม เจอปัญหามีการแก้ไขปัญหาได้ดีที่สุด มีคนแนะนำพร่ำสอนตักเตือน อานิสงส์ของการทำบุญติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรม ตามเลขบัญชีนี้เลย ร่วมบุญได้ที่หลวงพ่อมหาเทพนะศูนย์อ่า หกหกสอง หกเจ็ดศูนย์ สองสองเก้าเจ็ด หกหกสอง หกเจ็ดศูนย์ สองสองเก้าเจ็ด บัญชีพระมหานรินทร์เทพธงชัย คือบัญชีหลวงพ่อสามารถร่วมบุญติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมเป็นทุนในการเผยแผ่ธรรมได้เป็นค่าน้ำค่าไฟดูแลหลวงพ่อในการเดินทางไปที่นั่นที่นี่ หลวงไปปฏิบัติศาสนากิจไปเทศไปให้ธรรมะไปศึกษาธรรมะตรงนั้นตรงนี้ล้วนแต่ใช้จตุปัจจัยกองทุนเผยแผ่ธรรมนี้ทั้งสิ้น ขออนุโมทนาบุญญาติโยมทุกคนที่ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมทุกคนลำลาไปก่อนนะ